ปัดนี้วันที่1นกุมภาพันธ์สองพเป็นวันสุดท้ายท้าพเจ้านายพร้อมพงจันหอมขอถาวายเสียงสุดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริบและคนต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเรสูอัตตา,าชันตุเทวตา สัทธมังมูนิราชสาสุนันตุสักขโมขังสัคเคกเมจารุเปคิริสิขรัตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรตเทจขาเมตารุณคานีเขหัวทุมีเขเต ภมาจายันตุเทวาชลาธลวิสเมยักขาคันธาพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสธโวเมสุนันตุธรรมะสสวนาคาโลอายมพัทันตาธรรมะสสวนาคาโลอายมพัทันตา มาสวนณกะโลอายมภะทันตาบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการณนะสังฆังอภิปูชยามะบทกราบพระรัตนตรัย อารังสัมมาสัมพุทธะกุวาพุทธังพระกวนตังอะพิวาเทมีสวากาโตพระกวตาธโมธรรมนามาสมามีสุปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆสังฆนามามี บทสวดณมากการสิทธิคถานะโมตัสสะพะคะวะโตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสารณคมนปาเถพุทธังสารนางคจฉามิธัมมังสารนางคจฉามิสังขังสารนางคจฉามิ ตุติยมปีพุทธังสารนังขจามิทุติยมปีธรรมังสารนังขจามิทุติยมปีสังขังสารนังขจามิตติยมปีพุทธังสารนังขจามิตติยมปีธรรมังสารนังขจามิตติยมปีสังขังสารนังขจามิบทสวดสัจจกิริยาคาถาัติเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสะทานติเมสารนังอันยังทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสะทานติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสะทา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังภาควาสกเกสุวิหารติกาปิลววตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนสัตถิงปัญจามาเตหิภิกุสเตหิสัเพเหว,วารหันเตหิทสัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยผูเยนาสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกุสังกัญจะอัตโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตทะโหศิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหัตาภิกุสังเกณสัตทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสเพเหวะ่าอรหันเตหิทัสหิจโลกัฏาตูหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกุสังกันจายันูนัมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกขาถาภาสายยามาติอัตโกตตาเทวตาสัยยทถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษารรยาภาษาริตังวาภาหังสัมมินชัยยะเอวามวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตา ภควตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิววเทตวาเอกมันตังอัตทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาิมังธรรมสมยังทากิตเตยทากิตาเยวะอปราชิตะสังกันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตรัตตาพิกโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกรรมังสุสารถิวเนตานิขเหตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติอัตโกอัปปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัดจมมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาสุจักกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสารนังคาตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโกปกวาภิกขูอามันเตสีเยผูเยะภิกขเวทัสสูโลกธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคาตังทัสสนายภิกุสังกัญจา เยปิเตภิกเวอเหสุงอัติตรมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวนตานังเอตตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงไัยยถาปิไมหังเอตตะหิตเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตรมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะกวนตานังเอตตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติไซยถาปิไมหังเอตราหิ อาจิกิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิก,กิตายส,สามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสา,าทุกังมาณสีกโรธาพาศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกูภควโตปัจจโสสูงภควาเอตาาัะโวจะสีโลกะมะานุกัสามียัตถภูมาตาทศิตาเยศิตาคีริขภะรังปหิตตาสามาหิตาปูทูสีหาวัลสตินา ปุถุสีหาวัสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยต ah av วาวะเนกาปิลวาเวตโตอามันตยิสัทธาสเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอาตปะมกรุงสุตวาพุทธศัสสาสนังเตสัมปาตุระหุ ยานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสัตตมัทธคุงสหสังอธสัตริงสัตตังเอกสหัสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงที่ทิสาสภะปุตตาอหุงตันจัสพังอภิญญายาววากิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาาวเกสาสเนระเต เทวกายะภิกันตเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตเยสามิขิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสาวยาคาภูมากาปิละวัฒวาอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังฉะสหัสสาเหมวตายาคานาตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสยาคานาตตะวันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอิเตเตโสรสสะสสโสระสัสสหัสยาคานาตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาคานาตตะวันิโน อิท ah ิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสินโนโมทามนาภิกขามุงภิกขนางสามิติวะนางกุมพิโรราชคัขิโกเวปุลัสสานิเวสนางพิญโยนางสัตาสหัสสังยาขานังปายิรูปาสติกุมพิโรราชคิราชคหิโกโสปาค้าสามิติวะนางปุริมันจะทิสังราชาทัตระรัตโทภาษาสติกัรทพานางอาทิตมหาราชายาสัสสโสปุตตาปิตาสภะวโอินทนามามหาภลายอิทิมันโตชุตติมันโต วันนวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขามุงภิกขุนางสามีติงว่านางทักขีนันจัติสังราชวิรุณโหตาภาษาสติกุมพันธนังอาที่ปฏิมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตาสภาวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมนาภิกขามุงภิกขุนางสามีติงว่านางปัจจิมันจัติสังราชาวิรูปโคปาษาสตินาคานางอาที่ปฏิมหาราชายัสสีโส ปุตตาปีตาสภพพะวโอินทนามามหาภลายที่มันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัสีโนโมทมานาภิกขามุงภิกขุนางสมิติงว่านังอุตตรันจัดิสังราชากุเวโรต้าภาษาสติยาคานางอาทิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปีตาสภพพะวโอินทนามามหาภลายที่มันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัสีโนโมทมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงว่านัง ปุริมาทิสังทัตตรถโททักกิเนนวิรุณหโกปัจชิเมนวิรุปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัตฐานละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูเจวิภูโตสหจันทโนกาเมเสโทจากินุคันตุนิคันตุจะปนาโทอุปมันโยจะ เทวสุตโตจมะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพโนหนะโรราชาชาโนสพโพอ,อาคูปัญจสิโคเจวติมพระรูสุรยิยวัจฉาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนงังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตาาัตัชกากัมพลัสตาระอาคปาูปายาคาสหา,ายติภิยามุนาทตระทัดจะอาคูนาคายสิโน เอราวันโนมหานาโคโซปาคาสมิติงว่านังเยนาฆราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปากิวิสุทธจักคูเวหายะสาเทวนมัชปัตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาฆราชานมาสิสุปัโนสุปนาโตเขมมักาสิพุทธโธสัญหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเตอิทิมโตยัสสิโนการละกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปาหารโทนะมูจีสหสตันจารภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตาวพระลิงเสนางราหูพัทธปมุปปาขมุงสมโยธานิพัันเตภิขูนางสามิติวะนาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาข้ามงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายาสสินโนเทศเสตทัสทากายาสเปนานาตวนินโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยาสสิโนโมทมัมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวานังเวนตูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตาวาคูมันทวลากาวัสูนังวาสโวเศธโธโสสกุปปาค้าปุรินทัตโตทัสเตตัสสัทกายาสภเพนัตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโนโมทธมานาภิกามุงภิกขุหนังสมิติวะนังอัถกูสหภูเทวาชลามักขีสิขาริวาอริทกาจโรชาจอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตตาจะอเนชกาสุรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตทัสะทากายาสเพนานาตะวันิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทัมนาภิกามงภิกขูนังสะมิติงวะนังสะมนามหาสะมนามานุสามานุสุตตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัถาคูหาโวยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารักามหาปารคาอาคูเทวายาสิโนทัศเตทัสสธากายาสเพนนาตตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขูหนังสัมิติวะนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารคกชามิสกาจายัสิโนทนายางอาคาปัจจุโนโยติสา อภิวัสสติทัเสตทัสสากายาสเพนนาตะวันิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกูนังสมิติงว่านังเขมิยาดุสิตายามากตะกาจายาสสิโนสัมพิตะกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวะ